สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้สองอาลาสองอาย่าหลานจะไปไหนกัน เราจะไปไหนนะมิน มินน้อย
ไปเล่นถึงเด็ก
ฮะ
ไปเล่นถึงเด็ก
เล่นชุนเด็กเหรอ โอเคเดี๋ยวไป
เล่นเยอะมากเลย
ฮะ
เล่นเยอะ
ฮะ
เล่นเยอะ
เล่นเยอะเพื่อนเยอะแล้วลูกโอเคเพื่อนเยอะเดี๋ยวเราไปกันแต่เราไปหาสิ่งนี้ก่อนนะ เราไปดูสิ่งนี้ก่อนนะมันจะได้ไหมลูก
ไม่รู้เป็นคน
ฮะ
ไม่รู้เด็ก
ไปดูแพะที่ไหน
แม่นอนหลับ
อืม เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวนะ เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน อู้มากระทันเยอะแล้วมินนี่ ลูกพุทรานี่ มาที่นี่เทียงลุงหว่าง เราไปดูกัน มันจะได้ไหม
เอาผ้าห่มเปล่า
ไม่ต้องเอาเดี๋ยวเราก็มาแล้วเดี๋ยวเราก็มาแล้ว
เอาผ้าห่ม เอาผ้าห่ม
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราไปตรงนี้เราก็มาแล้วนี่เราไปดูดิมันมีไหม อุ้ยเขาปลูกมันกันน่ะ ดู เขาปลูกมันใส่ไรนาไหนดูดิ
เขาปลูกเด็กแล้ว
นี่ เขาปลูกมันใส่ไรนานะคะ
เขาปลูกเด็ก
แต่ปีนี้ฝนแรงนะก็เลยไม่งามเลย เนี่ย หึ อ่ะเสียงอะไร เสียงอะไรมิน
เกี่ยวลูกโต
หื
เกี่ยวลูกโต
เสียงนกร้องเหรอ ใช่เหรอ อือฮะ อากอากอาก ไหน
มันลอยเลย
ไหน
มันลอย
อะไรมันลอย หื
ลอยลง
อะไรมันลอย
มันลอยลงฟ้า
ไปไปเดินไปมันมีไหมไปดูดิ ไปอุ้ย มินวิ่งแล้ว มันมีไหมน่ะ มิน ดูต้นมันร่อนๆยังไงไม่รู้เลย มันมีไหมเนี่ย ฮะ มันมีลูกไหมลูกไปดูดิ ฮะ
มันมีลูกอยู่
มันจะมีไหมเนี่ย ฮะ
โอ้ยจะมาลูกดู
ลูกอะไร
ลูก
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูกัน อ้าว ดูเหมือนมันไม่มีลูกเลยนะ ไหนอะ เฮ้ย มันคือร่อนเจ๊แค่ไปมีเฮ้ย ฮะ มันมีไหมเนี่ย มินไม่ไม่เห็นมองไม่เห็นลูกสักลูกเลยนะ อ้าว ฮะ
เจออะไร
เสียงอะไรอ่ะ ฮะ เสียงกา
กา
อืม
กากา
กาอักอักมาดูดิ เอาเดี๋ยวมาดูก่อนมันมีไหมตรงนี้
เอ้ย
ฮะ
ไปตรงนู้น
ไปตรงไหน เอายังไม่เก็บกันเลยนี่มันมีไหม เอาเดี๋ยวไม่อุ้มมา ตามหาสิ่งนี้กัน
มันทักหมด
ไม่เห็นเลยเนี่ย
มันพัง
เอาไม่มีสักลูกเลยงึดหลาย
มันพังหมดแล้ว
หื
มันพังหมดแล้ว
งึดหลายนะมิน โอ้โหย
โบทตาย
ฮะ
โบท
งึดหลาย มันไม่มีลูกเนี่ย ปีปีก่อนแล้วมาเก็บดกมากนะมินเนาะ
โอเต่า
โอ้โห อือหือ
โอ๊
ไม่มีเลย ไหนอ่ะ ไม่
อีเจ็บปวด
หื
อีเจ็บปวด
ไม่เห็นมีเลย
อีปูโม
โอ้โห ประวัติศาสตร์ มะกอกต้นนี้ไม่เป็นลูกนะคะทุกคน เฮ้อ
ไม่เป็นลูก
ไม่มีลูกเลย
ไม่มีลูกเลย
ว้า ว่าเสียเที่ยวเลยนะมินเนาะ
ใช่
อู้เสียเที่ยวเลย
ใช่
อุตส่าห์มาเนาะ
ทำลูกมัน
เออ
เป็นบินโตมันเพื่อนเลย
ฮะ เรา เราอุตส่าห์มาเนาะ
เอา
โอ้โห ไปกัน เดี๋ยวรอเบ๊หน่อย
อาที่
รอหน่อย
แม่
รอหน่อย
แม่ที่
รอโอ้
เขาไว้ทำเป็นลูกอ่ะ
ทำไม
เขาไว้ทำเป็นลูก
มันไม่มีเลยเนี่ย แย่เลย โอ้เราอุตส่าห์มากันเนาะ อืม ไหน เราอุตส่าห์มากัน ไม่เจอสักลูกเลย โอ้โห คิดว่าจะดกเต็มต้นนะปีนี้นะ ไม่ได้เฉย เอ้ยเนาะมินเนาะ เฮ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ เฮ้ย เฮ้ย เออ อ่ะ ลงก่อนโอ้ย อืม นี่นะคะ มาบุกสวนลุงวาง คิดว่าจะได้นะ บ่ได้เสยอะไรลูก อะไร ฮะ โอ้โหอะไรอ่ะ ผ้าเจ็ดสี ห่างไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันต่อนะคะทุกคน โอ้งึดหลายนะปีนี้ หรือว่าฝนแรงนะคะทุกคน มานี่ลูก อะไร มาเร็ว มาเร็วมา
ดูมันเป็นอะไร
โอ้โห อะไร หืม ต้นนี้ดูเหมือนกำลังจะเป็นดอกนะคะทุกคน ฮะ มันมีไหมล่ะมิน ฮะ ต้นนี้กำลังจะเป็นดอกแต่มองไปเห็นลูก ลูกไม่เยอะนะ แต่ก็ยังมีความหวัง มินเข้ามาได้ไหมลูก มาได้ไหม มา <laughs> เก่งจังเลย เก่งจังเลยโอเค อ้าว มันมีไหมเดี๋ยวดูก่อน มันหล่นไหม ไหนล่ะมิน ไม่เห็นโอ้มันเหี่ยวมาแล้วมิน
ฝน
เนี่ยมันเหี่ยวมาแล้ว
ฝนตก
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นลูกหนึ่งเดี๋ยวไม่ดูไปดูเอาก่อนนะ รอตรงนั้นนะ นี่โอ้โห มะกอกยิ่งกว่าหาทองคำคืออึดอะไร
แม่มาหนูหน่อย
นี่ไงเบ๊ก็ไม่ได้ไปเบ๊มาเอาลูกนี้เฉยๆนี่ดูดิ นี่ ลูกอะไรอ่ะ หึ
ใคร
มะกอก
ใคร
ไม่ใช่ใคร
ใคร
ไม่ใช่ใคร
ใคร
ไม่ใช่ใคร
ใคร
เอ้าเอ้า มันไม่ใช่ไข่ไงลูกมันเป็นมะกอก มะกอกดิบเอ้าอย่าทิ้งสิ โอ้ยไข่มีน้อยบอกไปไปเดี๋ยวเราดูกันต่อ
มีเลือดอ่ะ
มันไม่มีมาตรงนี้มันมีอีกไหมเนี่ย มาดูดิ โอ้ย ปีนี้มะกอกหายากจัง
ว่าสิ
แสดงว่าต้นนี้สุกแต่หัวปีบ่ มันก็เลยหล่นหมดบ่รู้บ่ หืมมันก็เลยเหี่ยวหมดบ่ ป้าเงืดหลายเด้มะกอกคืออึดแถบปีนี้นะ ฮะ เนาะมินเนาะ โอ้โห นี่นี่นี่เจอแล้วลูก แต่ต้นนี้ไม่รู้มันหวานไหมนะเพราะเขาก็ไม่เคยมาเก็บกินนะต้นนี้อ่ะ แต่แค่แวะมาดูเฉยๆนะมันคืออึดแท้ เนาะมินเนาะ คืออึดแท้ โอ้
ลงไปข้างล่างนะ
ไม่ลงหรอก
โต
อืมเดี๋ยวตกมันลงปะ กลับบ้านกันเถอะโอ้โห
มันตก
เก็บมะกอกได้สองลูกทุกคน นี่มันเหี่ยวแล้วนี่มันเป็นตะกินไหม มินมันเป็นตะกินไหมนี่ อืม โอ้โห ยิ่งกว่าหาทองคำอึดแท้ ปะ เรากลับกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะพามินน้อยมาเก็บมะกอกแต่บ่ได้เลยนะลูกเนาะ